ไปดีย่างเสิร์ทุกคนเบอร์ชิปมากอ่เอ้าวได้บรรจุยังหรออ่ะแปดเบื่อแล้วพี่น้องจ้าไก่แล้วไก่เข้ามากแล้วการจะได้เบื่อแล้วพี่น้องเริ่มแปดแล้วข้าวก็เอาก็เริ่มหลุดไปแล้วดอกมันก็ได้เวีนหมากไปแล้ว ตอนดิมาพ้อมปอบหนกะลีเนาะวาดได้วันดีโบแม่บาวันซาเขาโคกมันแกะซาเขาบาดเบ้าหน้าอู้ก็เจ้าจูดเลย dù đang cơn bữa ăn mặt dù đang mệt nào sẵn cảm mắt cả bông áo nữa mà đang phục và bựt đặt mình em mất chị น่อยก็ได้ไม่เือยพี่น้องเลยโอ้ยหนาตาหนาจนแดงกินขื่งเลย พวดบวกขี้พ่นออ,นอ,ดนอดพี่น้องแดดปวดแดดเลยเมื่อยออยก็ออยลมพี่น้องทางหลังออรลมออรลมไปไปฮะโอ้ยตาแดดร้ายคื <c ười> กกอเจไายสีน้ํพี่น้องเนี่ยออยกับสูงสูง้ ฮาก็ได้มันอิ่ได้อ้อยพี่น้องเลยฮาก็ได้อ้อยสิป,ปายกองเบิดมืออ้อยลมฮากะวิ่อันอ้อยลมหนูป้าไว้ก่อนไปเอาอ้อยสูงก่อนแต่ว่าได้ได้สิบสิบ่าได้สักสิบ่าได้สิบปลายนี่แหละนอ้อยเดี๋ยวมาหลุดน,น้ำสะใภ้มันอิ่มสิได้จะกองพี่น้องเบิ่งได้สบา,ายใจเบิง่งบรรยากาศพี่น้องจา้า โอ้ยอันนี้สวนที่สองนะพี่น้องสวนแเหลี่อเจ้าวนีวสวนน่สวนมุอวานนี่นี่หน,น,น้าตาสบายห้ากระดับสีป่ปาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมือได้กันบอกคือมือนี้จัดมึงเลยแต่ละมือนั้นได้แล้วพรซ้ำนี้มันเขาหยาบลอยแล้วบอกมือนี้ห้ากระดับเพาอยากหัวว่ามาเลยก็อยากหัวจะคลองนี่พี่น้องเลย ไม่แรงกินข้าวกัำยังนู่นปนฮิดเพื่องบ่โอ้ยเมื่อยแล้วนี่ปุยยาขดขาขดหนามไม่ร้องเลยกินหนามไรกับปุ่นท้องบรรยากาศกวนแดดเดดริม่มเลแดดจะเป็นให้หย,ยิบหยิบแดดหักแค่ไหนแต่ว่ามีลมเน,น็ตเนาะบางอย่างมัก็ลมมันยังเกิดยังใบใหม่ขึ้นทึ่งฝาบมีแห้งเน่มมันลม ไปลุยอีกรอบหนึ่งไม่้องจ้าจากสิมะนังเพราะว่ามันสามโมงแล้วมันจะบ่ายโอ้ยมาอนี้นั่นไปไะเจ้วขึ้นอ้อยสำ่มวยสบัดงามสบ <c oughs> ัดขักแต่อ,อันนี้ไรเจ้วขึ้นอ้อยไน้องเสร็จเรียบร้อยส่วนนี้ สร้างนะตัวหนึ่งพัเดออกมาล่อก็ะเบิดปาข้าวดิดก้าว่าขาวดิด้าวเิดรบยกดี่กระเบยงมันี่ยกะแรงนี่จะเป็นอ่อยทีกระเจ้าปูไปนอนบินนะกระตันปรถปั่นเร็ว กับเมื่อทำกับข้าวอาบน้ำทำกับข้าวกินอะไรอ่ะพีองจ๋าไปไปเบิ่งพี่น้องสไปซี่ปลาเฮดเมนูอยังมันนี้เดียวเ่าไปติดตามกันเลยจ้าตอนก่อนอื่นเวัดต้องเมื่ออาบน้ำโโนนนก่อนมาทำกับข้าวมีก่อนอื่น,นเวัดจะไป ต้กินกับป่นเห็ดพี่น้องจ้ามาละกีนนาจ้าธรรมาติพี่น้องแก้มันเทศมาติดไจไม่เยกิป่นุกมา้นซุปบิดี่นองตมันซุปมาจนแตก กับตำอ่ตาตำจืดสดุดเนาะเซฟเซียบเอามื่อนี้เอาสิมาตกกินกับแม่นยางมานั่งขอกหมอกเติมกินกับปนเห็ดเฟืองพี่เนอะโอ้ยมานั่ง

บรรยากาศโห่หอนพี่น้องว่ะอยบ้านจะหอดไม่บอกอยู่นี่นะโห้หอนเหนื่อยเหอะนเห็ดเปียกตาต่อยกันยากคุณน้องเธอเนี่ยต้มดานีต้มเห็ดอยู่ ขคืนมันก็อันนั้นแหละเจ้าบ่ต้องงานนั้นจูแบบอาจรนะหอดปดลมเลพี่หอมลูกบ่ไม่หันแล้วเจ้าขอไปเฮ็ดขอตั้มนี่ก็ บ่วงไปไปเอาไปในเมาอาวาดอีเลยโอ้ยลงไปยังนอรู้ใครเอาพาอันนั้นดวีเอาหน่ะพักปกนั่น เออ,เอ,อปุงอยู่ปีบักน้ำลงสักหน่อยแมงเมากับพ่อแมงเมาโอ้ยอ,อ้าวลงไปอีกเลยแผลป่ะพี่น้องกินข้าวกันาาส้มสม้มอันนี้นะ่าจะม,มักส้มกินเนี่ยม,มาละขิ้ ครับแกได้กระเจาห่ายามมื้อแรกระวังเด้อมามาทุก <No1> <tense> <statistically formed> <worldwide> มาต้นเพเพื่อมาซุกมาในแสบ เรื่องเราหลวบบอกอันนี้แล้วมันบอกผต่ำหงแปะ I'm mm not. -hmm.